สวัสดีครับวันนี้ จะมาดู การเลือกใช้น้ำเชื้อนะครับ ชาโรเล่ แล้วก็การดูคะแนนนะครับอย่างง่ายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับคะแนนที่เขามีมาให้เราดูนะครับ อันนี้เป็นของเยนวานะครับ พวกนี้เยนวาครับพวกนี้ของลามิคานอันนี้ก็เป็นคะแนนของเยนวา ในใบโบชัวที่เขาให้เรามานะครับ ก็จะมีคะแนนอย่างง่ายครับที่จำเป็นนะครับจริงๆจริงๆจะมีคะแนนอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ว่าต้องไปดูในเว็บถ้าเหมือนของเยนวาก็ต้องไปดูในจินจินดิฟิวชั่นนะครับ ถ้าเหมือนของเยน ไม่ใช่ของขอขอครับถ้าเยนวาไปดูในเว็บของจีนดิฟิวชั่นเนี่ย ถ้าของลามีคานะผมจำไม่ได้ว่าเซอร์เซียหรือเปล่า
เนี่ยดูเนี่ยดูเว็บโซเชียล
นี้ เราก็มาดูนะครับ ว่า ตัวไหน แม่ของเราขาดอะไรไปนะครับ ลักษณะอันไหนที่ขาดไปเราก็มาดูพ่อวัวตัวไหนเราชอบนะครับ หรือว่าเราอาจจะไป ถามคนที่เขาเคยใช้น้ำเชื้อพวกนี้มาก่อนนะครับว่าการให้ลูกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนครับตัวตัวอย่างเนี่ยเมอร์มอสนะครับตัวนี้นะครับเมอร์มอส ดูเมอร์มอสนะครับ คะแนนคลอดง่ายนะครับหนึ่งร้อยหก ยานมหนึ่งร้อยสี่น้ำหนักตัวเท่านี้นะครับความยาวลำตัวเท่านี้นะครับมูลค่าซาก ที่ผมจะพูดถึง คะแนนนะครับคะแนนที่ฝรั่งเศสที่คะแนนที่ฝรั่งเศสเขาให้กันนะครับ ยิ่งเกินร้อยเท่าไหร่ครับยิ่งดีครับ ต่ำกว่าร้อยนี่ไม่ดี หมายถึงว่า อย่างเมืองมดนะครับคลอดง่ายร้อยหกนะครับ แสดงว่า ดี
อืม
น้ำหนักยานม ร้อยสี่ ก็แสดงว่าหย่านมมาแล้วน้ำหนักดี นะครับ ถ้าเหมือนพีเน่นะครับยกตัวอย่าง คลอดง่ายนะครับคะแนนมันก็ดีกว่าครับแต่น้ำเชื้อก็อาจจะแพงกว่า นะครับ
ไอพีนี่ อ๋อ
พีเน่
อ๋อมันน้ำเชื้อรถเก่าใช่ไหม
ในนี้ในนี้ไม่มีรูปนะครับ ทีนี้ เหมือน
มาดูของเรามีกัน
อย่างของ ลามีคานนะครับ เราก็มาดูคะแนนกันครับก็จะมีคะแนนครับคลอดง่ายหย่านมอันนี้รู้นะพาครับ ความเป็นโคเนื้อดัชนีความเป็นแม่พันธุ์นะครับ คะแนนพวกนี้นะครับเราจะมาดูครับแล้วก็มาตัดสินนะครับว่า สมควรมาใช้กับแม่วัวเราหรือเปล่า อย่างเหมือนตัวไหนคลอดยากๆใช่ไหมครับเหมือนเนี้ยซูโม่คลอดยาก เราก็ต้องใส่กับแม่พันธุ์ที่มันตัวใหญ่หน่อยเป็นวัว นางเคยให้ลูกมาแล้ว สองตัวตัวสองตัว อันนี้ใช้ได้ครับ แต่ความถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับผม เลือกวัวที่ คลอดง่ายนะครับ คลอดง่าย หย่านม แล้วโตดีนะครับ แล้วก็ ความเป็นโคเนื้อเนี่ยครับ คะแนนพวกนี้นะครับ มันจะไม่มีตัวไหนที่มันดีหมดทุกด้านหรอกครับ ยิ่งเหมือนรัดนี่ครับ คะแนนดีใช่ไหมครับ มันก็แพงตามตัว เป็นเงาตามตัวมันไปนะครับ ยิ่งคะแนนดีเท่าไหร่ครับ มันยิ่งแพง คลิปนี้ผมจะไม่บอกนะครับว่าตัวไหนดี เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้ทุกตัวนะครับ แต่ที่ผมรู้ก็คือ เอาง่ายๆยกตัวอย่างนะผมเพื่อผมมีลูก ลูกเธอเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง นิสัยมันเชื่องมากโตดี ผมก็กล้าเออ เวลาเหมือนผมผสมครั้งต่อไปใช่ไหมผมก็เออเธอเลี้ยงมันน่าใช้เว้ย เหมือนในที่ฟาร์มผมนะครับ ตอนนี้ก็ผสม ผสมเธอเลี้ยงไปสองตัวเลย ลูกผสมบราห์มัน ออกมาก็หวังว่าจะจะสวย นี่ครับ ฝากไว้นะครับ การ เลือกใช้น้ำเชื้อนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ
นี่มันใบใบของเก่า
เป็นเป็น ใบวัวชัวของเรามีคานของเก่านะครับ บางตัว
เรียนวาเว้ยของเรียนวา
เอ้ย ขอไปครับ เย็นวานะครับ บางตัวอาจจะไม่มีแล้วนะครับ ยกตัวอย่างให้ดู
โจโจริมไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมีไหมหมดแล้ว
อืม
บางตัวในนี้อาจจะหมดไปแล้วนะครับ เมอร์โมดนี่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นี่ครับ
แต่การดูคะแนนมันก็แบบนี้นะ
แต่ว่าการดูคะแนนก็ยังเหมือนเดิมครับ จะรุ่นใหม่รุ่นเก่า
เนี่ย เหมือนลำตัวยาวก็อยากให้วัวยาวขึ้นก็ ดูลำตัวยาวใช่ไหม
อืม อยากให้วัวลำตัวยาวก็ใช้เลือกพ่อตัวยาวๆ แต่ยิ่งถ้าสองเมตรขึ้นไปก็ถือว่าดีแล้วครับ สองเมตรขึ้นไป สองร้อยเซนติเมตรขึ้นไปก็ถือว่าดี
อืม
น้ำหนักพ่อวัวโตเต็มที่เท่าไหร่
ไอตัวเนี้ยมันเป็นหน่วยอเมริกาเนี่ย
ตัวนี้เป็นหน่วยของอเมริกา เยียเวทหมายถึงน้ำหนักยานมนะครับ คะแนนโคตรง่าย จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะของอเมริกา
นี่มันใช้เก็บน้ำหนักเป็นปอนด์
อืม แล้วก็ถ้าเหมือนโจลิมนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คะแนนอย่างเงี้ยคือ รู้สึกว่าจะเป็น double muscle นะครับ การมีกล้ามเนื้อสองชั้นนะครับ ประมาณคล้ายๆเหมือนพวกเบนเยียมบูครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือน้ำหนักตัวมันจะโตไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดสำหรับพ่อวัวตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าแบบลูกมัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันให้ลูกเป็นยังไง ผมไม่รู้ ผมก็ไม่ไม่ได้ชำนาญ แต่ว่าที่ผมถามถามมาก็ประมาณเป็น double muscle หลักๆนะ อย่าลืมนะครับ คลอดง่ายไว้ก่อน ถ้าเป็นวัวสาว หย่านม เอาแบบว่าให้เกินร้อยไว้ก่อน นิดๆก็ดีนะ เอาง่ายๆเหมือนมือมดนะผมผมว่าตัวลักษณะมันก็สวย ใช่ไหมครับ ถ้าสำหรับผมผมนะ เหมือนเนี่ยคลอดง่าย น้ำหนัก หย่านม ลำตัวก็ยาวใช้ได้ มันก็น่าผสม ใช่ไหมครับ ฝากไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ คลอดง่าย หย่านม แล้วก็ คลอดง่ายกับหย่านมหลักๆนะครับ
แล้วก็ไม่มี <laughs> อันเนี้ยนะ
อืม
อ๋อ
ขอบคุณครับ